สวัสดีครับผมเจ้าแมน เฮ้ย ไม่ใช่ Gamyuii ครับ วันนี้จะมาแนะนำจอ Zowie XL 2546K นะครับ สำหรับจอ Zowie XL 2546K นะครับ มีขนาดความกว้างถึง 27.5 นิ้ว และ 240 เฮิรตซ์แม่ไม่มีไม่ได้แล้ว สำหรับจอ Zowie XL 2546K นะครับ มีฟังก์ชัน Diag ส่วนตัวผมปรับเป็น Premium ครับ สำหรับฟังก์ชันต่อไปนะครับ Black Equalizer จาก0ผมปรับขึ้นมา 20 เลยนะครับ ให้มันสว่างขึ้น มองในที่มืดง่าย มองเห็นคนง่ายแน่นอนครับ สำหรับฟังก์ชันต่อไปครับ Color Vibrance สีสดนั่นเองครับ ส่วนตัวผมก็ปรับมาที่ 15 ครับ แค่นี้ก็เหลือหลายแล้ว สำหรับจอ Zowie XL 2546K นะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์กำลังใจให้ Sharper Esport ทุกทีมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Gamyuii ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ